สวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้ผมเอาสปริงตัวใหม่มานำเสนอนะครับ สปริงตัวนี้ใช้กับตัว เก้าหนึ่งหก นะครับ Ho เก้าหนึ่งหก CB500X สองพันสิบเก้า ขึ้นมานะครับ Nx ห้าร้อย นะครับสำหรับรถที่จัดส่งเป็น Touring นะครับ กระเป๋า สาม ใบนะครับ มีคนซ้อนนะครับ น้ำหนักเกินสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นมาเนี่ย โช้คเดิมเนี่ยไม่สามารถที่จะแบกรับน้ำหนักได้นะครับ โช้คสปริงเดิมนะครับ ก็ต้องการการอัปเกรด คราวนี้ว่าปัญหาถัดมานะครับ สปริงตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับ ที่ Ohlins เคยผลิตนะครับ ก็คือ number นี้โค้ดนี้นะครับ ใส่แล้วนะครับ มันมันโขกนะครับ มันโขก มันจะมีร่องรอยการใส่เนี่ย ตัวนี้มันจะโขกถูกสวิงอาร์มนะครับ ก็ผมขออนุญาตนะครับ เห็นต่างว่ามันเป็น defect ที่โรงงานเขาน่าจะ น่าจะไม่ผลิตต่อนะครับทำให้ number เนี้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเนี่ยไม่มีนะครับ ไม่ไม่มีอีกต่อไปนะครับ ก็ผมก็เลยไปหาสปริงมาสเปคที่เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใส่แล้วจะไม่โขกนะครับ เพราะว่า diameter มันจะมันจะเล็กลงนะครับ เนี่ยเทียบให้ดูนะ มันจะเล็กลง เล็กลงกว่าตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ มองด้วยสายตาเนี่ยก็รู้เลยนะครับ ตัวนี้เหมาะกับตัว Ho เก้าหนึ่งหก นะครับ ที่ติดตั้งปี๊บสามใบ แล้วก็มีคนซ้อนนะครับ หรือมีน้ำหนักเกินสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ โลนะครับ ก็สมควรที่จะอัปเกรดสปริงตัวนี้ ใส่แล้วจะไม่โขกนะครับ เพราะว่าสปริงมันจะมี diameter ที่น้อยกว่านะครับ สปริงของของเดิมที่เป็นตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเดิมนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเหมือนกัน แต่ว่ามี diameter ที่เล็กลงนะครับ สามารถติดตั้งได้ตั้งแต่ตัว Ho เก้าหนึ่งหก แล้วก็ตัว Ho สองหนึ่งหก นะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันนะครับ ถามว่าพอไหม ก็ก็ดีกว่าดีกว่าตัว หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสาย Touring นะครับ full load นะครับ camping นะครับ มีสัมภาระ มีคนซ้อนนะครับ น้ำหนักเยอะๆนะครับ ก็สนับสนุนให้มาอัปเกรดนะครับ ก็มีจำหน่ายแล้วนะครับ ใครสนใจที่จะมาอัปเกรดนะครับ ใครใช้ เก้าหนึ่งหก อยู่แล้วรู้สึกว่ามันห้อยนะครับ ก็แวะมาลองดูตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ใส่ของตัว สองหนึ่งหก ได้ด้วยนะครับ สนใจก็ทักมานะครับ ทักมา ใส่แล้วไม่โขกนะครับ ไม่โขกสวิงอาร์มนะครับ ทักมาในเพจ ทักมาใน channel ของ YouTube ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ